Hello สวัสดีนะครับผมโยสงกรานต์นะครับผมวันนี้นะท่านผู้ชมเราจะมาทำคลิปล่าค่าหัวใน New World กันต่อนั่นเองนะครับผมนะฮะวันนี้อยู่กับ ครับผมนะฮะวันนี้อยู่กับโอมนะครับผมเนาะไปเริ่มกันเลยครับผม ผล dark เหรอใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
โอเคอยู่ไหนเอ่ย ไป น้องเห็นเจ้าโป๊กกี้ใช่ไหมนั้นไหมฮะเห็นเจ้าโป๊กกี้ไหม
เห็นพี่
นั่นแหละจัดการมันฮะ แตกซะ
โอ้มันน่าจะเวลน้อยแน่เลย
น่าจะใช่เวลน้อยจริงๆพี่โดนน้ำแข็งพี่ก็จะตายละสองคนโอ้ย เดี๋ยวนะเขาด่าอะไรอีกทีมเมอร์ โอ้ทีมเมอร์ครับผม
ตัวนั้นฆ่าแล้วพี่ตัวนั้นฆ่าแล้ว
อ๋อตัวนี้ฆ่าแล้วโอเค
เอ้ยพี่มันจะฆ่าพี่อ่ะ
หืม
มันจะฆ่าพี่อ่ะตัวนี้ เดี๋ยวพี่แช่เลยพี่แช่เลย เดี๋ยว
คิดผิดละตายใช่ไหมอ๋อไม่ตาย ไม่ตายแฮะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วโอมตายมาตายแล้วใช่ไหม
อยู่นี่มันอยู่นี่พี่มันอยู่นี่โอเคตายละ
โอมก็ตายอยู่ดีไปกินโซนะกินโซสองคนกินโซสองคน น่าจะเวลน้อยสองคนนี้ ไม่เป็นไร เวลน้อยก็เอา เรียบร้อย
พี่ฆ่า
มีคนนึงเมื่อกี้ อ้าว AFK ด้วยฮะ
โอ้เวลน้อยเหมือนกัน
ฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้
เฮ้ย auto click auto click พี่โดน auto click
auto click เหรอ
มันมีแต่
แล้วทำไมวันนี้แต่เจอคนแฮกเกอร์เนี่ยไม่ได้เนี่ยเจอแฮกเกอร์เนี่ย report มันดิ report เจ้าแฮกเกอร์ดิ
report แล้ว report แล้วพี่ เอ้ยตัวนี้ไงพี่
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเอ่ย
ฆ่าแล้ว ข้างบนเนี่ยไอตัว4 ล้านตัวเดิมเลย
ครับ PUN
เฮ้ยมันเปิดอ่ะมันเปิดอ่ะพี่
report ครับครับครับ พี่เกือบกดผิดไปกด report น้องแล้วเนี่ยเมื่อกี้พี่เสียสมาธิ
เฮ้ยพี่มันจะตายแล้วพี่มันจะตายแล้ว
submit อ่าฮะเกาะใหม่ครับผม
ได้พี่ผมกำลังไป
เจอคนละ คนชื่อเดียวกันกับคนเมื่อกี้ฮะ MMNN พี่ stream อีกเปล่า
น่าจะคนเดิมแน่เลย
พี่ อัดคลิป เฮ้ยน้องฮะเยอะแยะเลยเกาะลงดันน่ะเขาตีบอลน้ำแข็งอยู่
คนเดิมเอ้ยมันมีคนอยู่ คน
ยังเยอะเลยเยอะแยะเลย โอ้เหยื่อชั้นดีโอมาเร็วๆฮะโอมอยู่ไหน
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหยื่อชั้นดี
ผมดูเลย นี่พี่มันออกมาข้างนอกมัน
ครับ
พีพีกันอยู่ด้วย ไอ้พี่ตัวนี้จะตายแล้วตัวนี้จะตายแล้วตัวนี้พี่ข้างล่าง ใช้น้ำแข็งเลย
พี่ไม่โดนอะไรไว้หนึ่งนะตัวไหน
ตัวนั้นนะพี่ตัวนั้น
อ๋อแค่นี้เองเหรอ
เนี่ยพี่ตัวนี้พี่มาฆ่าตัวนี้ดิพี่
ตัวไหน
เนี่ยตัวนี้จะตายแล้ว
โอเค เรียบร้อยได้ค่าหัวโอเค
พี่ได้นะ
ได้ค่าหัว
เอาตัวนี้ต่อพี่ตัวนี้ก็ได้
โอเค
ตัวนี้จะตายแล้วตัวนี้จะตายแล้ว
ผลมังกรฮะ
เฮ้ย พิซซ่ามันมาลาดอ่ะโอเคตาย
พิซซ่ารัดโอเคตายไปคะตายไปซะ โอ้วาโดแฮะ
น่าจะหมดแล้วล่ะ
โอเค
ผมจำได้ว่ามันมีผลพระด้วยนะผลพระไปไหนแล้วล่ะ
ไทเกอร์ชื่อไทเกอร์อะไทเกอร์ยังอยู่ในเซิร์ฟนะ โอ้ไม่ what the นี่นะ
เฮ้ยพี่ตัวนี้ตัวนี้พี่ตัวนี้พี่ตัวนี้เจอแล้ว อ้าว มันตายแล้วอ่ะตายเลยมั้งได้ค่าหัวเอง
ตาย หาย พี่จะ respawn บอสประจำเซิร์ฟคนที่ respawn บอสประจำเซิร์ฟไปแล้วโอ้ นึงนะ พี่ขอโทษ พี่ทำคลิป พี่ทำคลิป ล่าค่าหัว พี่ทำคลิปล่าค่าหัว เอ้ยด้านบนฮะโอมด้านบนเห็นไหมเห็นด้านบนไหมฮะ
อันนั้นตัวนั้นฆ่าแล้วพี่ตัวนั้นฆ่าแล้วตัวนั้นฆ่าแล้วพี่
ฆ่าแล้วเหรอ โอเคนั้นไปเกาะอื่นดิมาล่าผมสิวัด
ใช่
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาจะล่าเอา จริงจัง ไม่เอา ไม่อยากทำอย่างนี้นะ ผมไม่อยากทำอย่างนี้นะ
แล้วแต่เลยถ้าเขาอยากจะฆ่าก็ โอเคพี่ฆ่าเลย
อ๋อ ไม่ค่ะคุณ KS ไม่
อ้าว
อ๋อมันจะเข้ามันจะกลับนั่นไงมันกลับ
พี่
อันนี้โอ้ยโอโอมาสักที
มันไม่ได้ตัด
โอโอมาสักทีรอตั้งนาน โอ้ยโอ้คือผมอัดไปก่อนแล้วว่าผมนึกว่าคุณไม่มาแล้วไง อันนี้คือผมนึกว่าคุณไม่มาแล้วนะ
I am sorry โอ้เขาแต่งชุดอะไรเนี่ย
หืม
เขาใส่ ชุดอะไรเนี่ย
I'm sorry what <laughs> สเกล หลากสีอะแบบสีลุ้งเลยปะนี่เดี๋ยวนะ โอ้สอตานเสือผมครบแล้วฮะเดี๋ยวนะ สีแดงเอ้ยถอดฮาคิดิเอาฮาคิออกดิอ๋อฮาคิอ๋อ สีแดงสีส้มอ๋อไม่มีสีส้มอ่ะมันไม่มีสีส้ม <laughs>
มีแต่สีเหลือง
เออพี่เจอคนละ Dark Over ZXD ตรงนู้นฮะ ตรงคานบันได
มันจะหนีอ่ะ ไอพี่ผมดึงดูนะพี่แช่เลยโอเค
นั่นโอโอฮะ
อย่าค้างนะอย่าค้างนะ
พี่กำลังไปไม่ถึงเลย
อย่าค้างพี่มาเร็วพี่
พี่ไปไม่ถึงพี่
เร็วพี่มาไล่มาเลยมันมาเล่นในโทรศัพท์
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมดันไว้ให้เดี๋ยวผมดันไว้ให้เอ้ย ไม่ต้องตีไม่ต้องตี
โอ้ยพี่มาช้าไป
โอเคพี่เข้าเลย
เรียบร้อยได้คิว ไปพี่ไปเช็คก่อนไปเช็คก่อนลงดันดิ
เอ้ยผลเกิด แป๊บนึงพี่รอผมก่อน
ผลปีศาจเกิดเหรอ
ผลเกิดรอแป๊บ
ตามไปดูดิ
นาทีอยู่ใกล้ๆเลย
ครับ
นี่ไงโอ้โหเอ้ยเอ้ยผลโอเป้ผลโอเป้
เฮ้อเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 นะ
ผลโอเป้
<laughs> ผลโอเปแฮะพี่กินดีไหมเนี่ย
มาพี่มาถ่ายรูปกันดีกว่าไหมพี่
ครับผม โอเคน้องอยู่ตรงนี้อะฮะมาสักหนึ่งสองพี่ screenshot แป๊บ
เอาสร้างตรงปกเลยพี่สร้างปกเลยพี่
เรียบร้อย screenshot เรียบร้อยผลโอเปเหรอ นี่มันนี่เจอกลางนี่เจอกลางแบบอันนี้เลยนะมีครั้งนึงที่พี่สุ่มได้กลาง
ใช่พี่
stream อะน้องไปทำอะไรน้องไปขายเป็นไหม
เอ้ย เอาขายก็ได้นะพี่
น้องไปขายเป็นตังน้องเหอะพี่ไม่กินหรอกมันใช้ยากไอ้ผลรออ่ะมันใช้ยาก
ก็อาจจะได้เงินเยอะอยู่
โยนให้เขาก็ได้นะถ้าเกิดเขาอยากได้
เดี๋ยวแป๊บนึง แกล้งเขาดีกว่าแกล้งเขา <laughs> เขาไม่กินหรอกอ่ะ
เขาติดนะ
ตาย
<laughs> โหดร้ายอ่ะโหดร้ายอ่ะ เอาผลเอาไปเป็นเหยื่อแล้วก็อย่างนั้นอ่ะโคตรโหดร้ายอ่ะ
ต้องมีคนเข้ามาใหม่แล้ว เดี๋ยวเพิ่งเหยียบตีโอเคสวย
เรียบร้อยแตก โอเค
เฮ้ย
superhuman ชิปล็อกถือดาบไม่ได้ไม่ได้ไม่ติดแฮะ ไม่ติด เอาใหม่ดิใหม่ดิ
ตี
Superhuman ไม่เมื่อกี้ติดหรือเปล่า หรือไม่ติด
เมื่อกี้ที่ทำติดพี่ตอนนั้นอะตอนแรกๆอะที่ทำติด ที่เอาขึ้นไปก่อน10บล็อกแล้วถือดาบแล้วหันมาที่หันเมาส์อยู่
ได้แล้วแล้วติดแล้วติดแล้ว โอเคท่านผู้ชมผมไปแล้วจริงๆนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฮะ เย่ บ๊ายบายนะท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายฮะ